สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Saltkast Channel
Yes.
วันนี้นะครับเป็นการไฟกันนะครับผมระหว่าง V B T ศูนย์แปด กับ Great Nature นะครับผมที่เติมของใหม่ คืออะไรเอ่ยวะมองไม่ชัด
ลิงค์โจ๊กเกอร์สายไหนเว้ย
Ring ใส่ในเว้ยฮะกับ Great Nature ที่เติมมาเทิร์นนะจ๊ะ รูปเกมเป็นไงเราไปชมกันเลยดีกว่า ข้างหนึ่งจะเป็นพี่ปายส่วนอีกข้างหนึ่งไม่ใช่ผม แต่เขาจะเป็นน้องราอูลหมายเลขสอง
ละอูนอีกแล้ว
ไม่บอกชื่อก็จะตั้งราอูลให้
ครับ
รอบก่อนตั้งชื่อหมีให้ไม่รู้ชื่อพ่อใครด้วย
คู่ขี้
คู่
ปั๊บปั๊บ
คู่อ่าเขาเริ่มก่อน
ว้าว เปลี่ยนสอง
มุมกล้องใหม่ก็อาจจะแปลกตากันหน่อย
โอ้โห
โอ้
นะจ๊ะ แต่รับรองว่าดีกว่ามุมกล้องเก่าแน่นอนนะจ๊ะ
เปลี่ยนสี อุ้ยเหี้ยเอ้ย
เลวเขารักผมอะ
มีความคิดเห็นยังไงกับมุมกล้องใหม่ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ
คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ
อยากให้ทุกเล็กเป็นของผมก็คอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะ ครั้งนี้โลกผมรอคิวอยู่
เริ่มเทิร์นดรอ
เฮ้ย ตลกแดกแล้ว
ไรนกจุผ่านเลยครับ
Set and draw
เกสอย่าเผลอพูดคำนั้นนะ
อืม
ไร ดิเตอร์กรอนตัวหนึ่ง ควิกชิล คอ สติงเจนดิเตอร์เกียวหน้า ไฟเตอร์คนใดก็ตามที่หาการ์ดจากกองการ์ดตัวเองด้วยความสามารถการ์ด ไฟเตอร์คนนั้นต้องโซบัสหนึ่ง
ไม่เอา
สะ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 สายดีลีท
ตี
ผ่านนะ
คริติคอล
โอ้ฟังดรอทิกเกอร์จั่ว
เฮ้ยโมไม่ชอบอีกแล้วสิ
เซคันด์เช็ค เร็วเขาอีกแล้ว
โจ๊กโจ๊ก
จัง stand and draw
คุณมันโม้มากเลยขอรับกับผม
ผมว่าคุณโม้กับผมนะ
ไลท์เวโนพิลัสไทเกอร์คอมาลาย
อ้ามาลอย
เวโนลัสตี้เก้าพันสกิลคอนบาสหนึ่งโม่เป็นนอร์มอนได้จั่ว
เช็คเลย
อันนี้เห็นการโม่ได้ห้าพันเช็คอีกแล้วมันรักกัน
เต็มเช็ค ฮิวทิกเกอร์
มาเถิดครับ
ทำไมต้องฮิวใบแรก Stand and draw ไรสวิฟดีเลเตอร์ กิอารี คอ วงแหวนอันกว้างใหญ่
วงแหวนอันกว้างใหญ่
คอ draw on อืม
อืมอืมอืม
สิบแปด เลีย
อย่าตายนะอีมาลายสอง
สิบหก ยิปเทค
หกยี่สิบเก้ามิด stand and draw ไล่เร็วเขา Excel ทู
เร็วเพราะอีกแล้ว
จั่วมันรักผมจังอ่ะสกิลเร็วเขา
ตอน ตอนซ้อมก็เร็วเพราะ
โม่หนึ่งอืมนอร์มอนได้เปิดสี่คอไม่เกินสองใบ
เครียดเครียด
ไม่ต้องเครียด
เหลือเข้าใต้กองสับกองครับ
อย่าเครียดนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจะหาว่าเรารังแกเด็ก
เฮ้ย
เครียดกันดิ
ผมเหรอ ผมทำอะไรอย่างนั้นด้วยเหรอวะ
คุณเอาของใหม่มาตบเขาอะ
คุณโทษนะ เด็กเชี่ยนี่มันสู้ใครไม่ได้หรอกผมบอกก่อน
เอาเลย
อื
ผมไม่เชื่อคุณนะคนหนึ่ง
ม
คุณแม่งโม้
คอมาทิลด้าสกิลมาทิลด้าบ้านหนึ่ง โม่ เป็นนอร์มอนขอสองใบกะ เอ๊สองหมื่น Vanguard
ปล่อยปล่อย
คิคิ เสือ ฟอนทิกเกอร์หน้าบวกหมื่น
เอ้ยขี้พาวแวน
โอ้ย
อ่ะหมื่นไป
ยี่สิบเจ็ด Vanguard ถ้ากาดขอสองใบ
เฮ้ย
เออเพิ่มพาว
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับ ผ่านครับผ่าน
สแตน
เอาไปตั้งโพสต์ขายสูง
แอนดอ โอ้ยทำไมไม่รับมาทำไมฉันถึงไม่รับ
กันดั้มหาแลกแบทเทิลสปิริตครับ เนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอก
ไลท์เกรโดฟอร์ด วัน
แปลก
เทคเมื่อลงสนาม เขา เฮ้ย ฟอนนี่ก่อนฟอร์แรนฟอร์แรน โซ เอ่อ ไม่ได้ดีลีทเพราะไม่ได้แล้วครับเกรดสามแต่ว่าบาย
ๆใบความ
อันนี้เมื่อเห็น เอ่อ Vanguard มันต้องสองใบ อืม มีใบเดียว
อืม ยา
อืม ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า Vanguard
ปล่อยครับ
twin drive first
นั่น
second
นั่น ดาเมจเช็คมาลาย
เฮ้ย
หมดแล้วมั้ง
ไล่หมดเด็กแล้วมั้ง
หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง
สิบแปด Vanguard
กันด้วยฟอนต์หมื่นห้ายี่สิบเจ็ด
จบจบ
สแตนแอนด์รอ
คุณดูสู้ลำบากจังเลยนะครับ
เฮ้ย บ้านะผมเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไลท์เลเพาอีกอีกแล้ว เอ็กซ์ทู จั่ว
เกรดสามสุดยิ่งใหญ่มันหายไปไหนกันนะ
สกิล ถ้ามีเกรดสามในโซ่มันจะทำสองรอบโม่หนึ่ง
เกรดหนึ่ง
อ่านออกมันเปิดสี่ไว้
ไม่เป็นไรครับน้องราอูลสอง ถ้าน้องแพ้เดี๋ยวพวกพี่เตะขาตั้งกล้องให้
เฮ้ย โทษโทษนะฮะ อัน อันนี้ไม่ใช่ขวาตั้งกล้องนะฮะ
เดี๋ยวกดหยุดคลิปแล้วก็ลบทิ้งให้
ข้อ
เดี๋ยว
สับกอง
สวยจริง
ก็สกิลอีกรอบหนึ่งโม่หนึ่ง
นี่ถ้าเปิดไฟได้ด้วยนะโอ้โห
เปิดสี่ หนึ่งสอง
โมไฟปะล่ะ
ฮะ
สาม
โมไฟปะล่ะ
ได้เหรอ
สี่
มันถอดได้เหรอ ตรงกลาง
ไม่ได้หรอกผมล้อเล่น
เออ
มาแล้ว
แต่ในกล่องมันทำเหมือนมันถอดได้เลยดูดิ เซต เอ บี นี่ ติดกัน
คอเสือ
อื้อ
คอนี้
อื้อ
เก็บกองครับ
โมบิลสูทกันดั้มซีด
สกิลรับแบบคาร์บัสหนึ่ง
วิโทเรียส
โม่หนึ่ง เป็นกินหนึ่งเต็ม เข้ามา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  เออ ตัวขึ้นมาฮะ
และตัวนี้ก็จะเรียกเพื่อนอีก
เรียกไปเลย
ขอนกทูเคน
เกรดหนึ่งเยอะจังวะ
ยิว
คุณไม่รู้เหรอเขาเป็นผู้ใช้เกรทเนเจอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะ
ฟอนหนึ่ง นี่ขึ้นมือหนึ่ง เล่นอยู่คนเดียวพี่
เอาเหรอ
มือสอง Vanguard วัตทิกเกอร์
อ้าววัดมา
โอเคไม่บวกพาวเลย เช็ค ฟอนต์
โอ้ย
โถหน้าบวกหมื่น
โอ้ย
โอ
เอ้ย
้ยก่อน
เซคันด์เช็ค
สีมิลันสีมิลันลอง
ฟอนต์
โอ้ double front
หมื่น
dam check โอ้ยก่อน
โอ้ย
โอ้ร้อนเลย
โอ้ god
สามสิบสี่ Vanguard
โอ้
yeah
โอ้ยตกสักทิกไหมนุ่ม
สามหก Vanguard
โอ้โห
โอ้ สามสาม Vanguard
น้องจะแพ้เหรอ เดี๋ยวพี่เตะ เดี๋ยวพี่เตะให้
ยี่แปด
อ่ะ
สามแปด
ริว
ว้าว ยี่สิบแปด สามสิบหก สกิลโม่หนึ่งโซบัสโม่สกิลของโมกิหนึ่ง ได้เป็นนอร์มอน ห้ามพิทักษ์
เท่าไหร่
สามหก
ยี่แปด สามแปด
ผ่านครับผ่านครับ
โอ
โอ้ย
้
แม่ง double front ทีไปไม่เป็นเลยกู
ในอิซาเบล
ผ่านไปเจ็ดนาที ปั๊ม front ได้สอง เอ้ย ปั๊ม Excel สอง Excel เลย
ไลท์ กริโด ฟอร์ด
ไปหาบุญบุญดีกว่า
วันเทค
อืม
เขา โซ เอ่อ สักครู่
ลงสนาม
เมื่อลงสนาม
ลงสนามลงสนามลงสนาม
แม่งลงสนามทั้งนั้นเลย
ลงสนามเมื่อบูส
อ่ะ บายทิ้ง อันนี้เมื่อมีการ์ดคว่ำอยู่แล้วก็ delete
ว้าว
คลิกเพิ่มหนึ่ง แล้วก็ ชึบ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  ใน bind zone หรือบนสนามมีการ์ดคว่ำหน้าอยู่สองใบมากกว่าบวกหมื่น อันนี้เมื่อ
แต่ไม่รู้ต้อง
delete ปึ๊บ
เล่น
เข้า soul
พวกแดมตอนนี้ทำไม่ได้
บายแล้วก็หงาย dam เฮ้ย ไม่ได้
แบบว่าถ้าบุญเติมมันก็บุญ
ไม่กดเทคเดียว
บุญบุญ
อืม คอ
บุญเดี๋ยวขอคอเดี๋ยวพี่ตีคอ
คอ
เบรฟ ตานามีมีกันนะพี่
สิบสาม ยี่สิบสาม
คุณรวมร่างเหรอ
ยี่สิบเก้า Vanguard
พีจีทิ้งเกียร์หนึ่งแบบไม่เสี่ยง
Twin drive เฮ้ย
โอ
โอ้ มึงเอาจริงเหร้อเนี่ย delete มึงเอาจริง
เร็ว
ว้าเด็กไม่เคยรักเขาเลย
อ่า เด็กผมเองแท้ๆ มันจะรักกันสักวันไม่ได้ได้ยังไง
เอาหน้า ก่อนเติมของใหม่มันจะรักคุณ
ยี่สิบแปด Vanguard
ให้ได้สามหมื่น
ยี่สิบแปดเท่ากัน Vanguard
สามหมื่นต่อ
โอ้ย มึงจะไม่ปล่อย dam หน่อยนะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ใช้แดมนะพี่สแตน อุ้ย ดรอ
มีอะไรไหม
มีพี่มีแต่ไรตัวนี้อ่ะ จั่ว ตายแล้ว
แล้ว trigger กูไปไหนหมดเนี่ย
คอแถวหลังสกิลโซบัสหนึ่ง โม่เป็นสุด
คนเจอกูเวลาออกกล้องเนี่ยมันต้องโม้ทุกคนใช่ไหมวะ
อ่าทิกเกอร์จั่วสองทิ้งมือสอง เสือไปแล้วว่า
กูเห็นออกกล้องกับกูทีไรแม่งโม้ใส่กูทุกคนตลอด
สองหมื่นที่
สองหมื่น
เปิดเจอฟอนต์
กูไม่การหรอก
เสือ อิซาเบล
damage check draw trigger draw ทำไม
ไอตัวนี้ป้าที่ในหัวมันมีอีกตัวนึงเล็กๆซ่อนอยู่นะ
ไม่ใช่
คุณอยากคุณไม่อยากทดลองเหรอ
เดี๋ยวเจอกันในเกมที่สองเกมที่สองนะจ๊ะ
เกมที่สอง
ตะกี้เปลี่ยนมือไปแล้วนะจ๊ะแต่ไฟล์มีปัญหา
ฝ่ายเขามีปัญหา
ตะกี้ใครปากคิวๆวะ
พี่ปาคิว
โอเค
ต้องพี่ขอสองใบ
อ่ะฉันเริ่มก่อน
ว้าว
โจหนึ่ง
อะไรวะนี่
ไลท์โกรออนจัว จบ
จัว ไลทูเคียนจัวพี่คิว อุ้ยว้าว นี่ แต่พันตีแวน
เข้ามาเลย
ฟอนต์
โอ้ยเจอสอง
ไหนสื่อ
ตัวหนึ่ง เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไรเกียรี่ เกียรี่ตีเลย
ไปฮิตนะ
เช็ค เมื่อ hit soul blast ตัวหนึ่ง
ฮี
แค่นั้นแหละ
Stand and draw อ่า ไปแท็บแท็บคิวบัสหนึ่ง โม่หนึ่ง คอมาได้เป็นนอร์มอน
แม่งมาลายอีกแล้ว
เก้าพันเป็นกะ
วัดได้
พอได้อ่ะ ฟอนต์ เสือ ผ่านที่ไม่เข้าละ
ไม่เข้า stand
เด็กฟอร์
and draw ไร ดิเตอร์วิโดก้าขึ้นมาแล้วการ์ดใหม่แม่งเมื่อลงสนามเข้าบาร์ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเกียรี่ delete
เด่น
คอกาเอ
ฮะ
กาเอ
กะเอ
อืมก็มันชื่อกาเออะ
เฮ้ย
สเตปดิเตอร์กาเอ
ดิลิเตอร์ชื่อโคตรแปลก
มีกะเออย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันต้องมีบาร์ไง อ่าฉันลืมดูบลา ช่างแม่งสิบสาม vanguard
ปล่อยครับ
twin drive draw trigger พาวข้าง
ดอทิกเกอร์พาแวน
draw หนึ่ง สิบเก้ายี่สิบเก้า vanguard
สามหมื่น
เออจบเอ้ยอ๋อมันตก trig ใบหนึ่ง
ใช้ตัวที่หนึ่ง
จบจบจบ
Stand and draw ไล่เลย อิซาเบล
เฮ้ยอิซาเบลมาแล้ว
มาแล้วกว่าได้ใช้ Excel ทู จั่ว สกิลอิซาเบลสวัสดหนึ่งโม่หนึ่งเป็นนอร์มอนหกหมื่นห้าเป็นทิกเกอร์ที่ขึ้นมือ แต่เราข้ามเกียรติสามการันตีผลทั้งคู่ หมื่นห้าเป็นการมาลายเห็นการโม่บวกห้าพัน คอเสือ คอมาทิวดาคิวคาร์บาหนึ่ง
โอ้ย
โม่ บวกหนึ่งคิและคอสองใบ
โม้ครับไม่เชื่อ
โอ้ยก่อน
อืม
มาเลยเร็วเพาอิซาเบลยี่สิบเจ็ด Vanguard
ไม่ป้องกัน
ฟอนต์ต้องมาแล้วแหละมาลายฟอนต์
โอ้ฟอนต์อีกแล้วกูเบื่อจริงแดมเช็คฮิวพาวแวน
ว้าวสิบเก้ายี่สิบสอง Vanguard เฮ้ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดมีอยู่ช่องเอ็กซ์
จ่ายสองใบใช่ไหม
ไม่ไม่ใบเดียวใบเดียวไอเลนี่ขอสองใบ
เอาไปเดียว อ๋อ อันนั้นเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดเท่านั้น
เอ้ย ไม่เจอ
ยี่สิบเจ็ดสกิลโซบัสหนึ่งมุ่หนึ่งใบสกิลเสือ
น้องปั้นมาละนอง
ขอสองใบที่เป็นทิกเกอร์ห้ามพีจี
อินเตอร์เซ็ป
เออวะมาลายแห่งการโม่อีกหมื่นหนึ่งยี่สิบเก้าเป็นการ
ยี่สิบเก้า
น้องปั้นมาละนองแต่น้องปั้นไม่ได้เล่น
จัด
ผ่านครับผ่านครับ
Stand and draw Light Gradle Force one Take เมื่อลงสนาม คาบาร์แอนด์โซบัส Delete บายทิ้ง Critical บวกหนึ่ง
อี
คอ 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 มีความอยู่สองใบ นี้กับนี้ใบส่วนใบหนึ่งเป็นสองใบสองบวกสองหมื่น
ว้าว
ยี่สิบสาม Vanguard สองคิ
พีจีทิ้งมาลาย
ทวินได้ เฮ้ย กูถามจริง
ไม่มา
ดรอ
ตกโดดที่
เฮ้ยโหดร้าย
ยี่สิบแปด Vanguard
สามหมื่น
สามหมื่น
แตก
เฮ้ย
จบเทิร์น
สแตนแอดรอไลท์แฮมดงจุดดินสอ
ยังไม่จะมี
อีตัวทูอีตัวมาแหละไม่มาวะคอมาลายคอเสือคอเซซิล
โอ้โหเสืออีกแล้ว
เซซิลโซบัสหนึ่งโม่หนึ่ง โซชาร์จคืน บวกห้าพัน น้อยเกียร์สอง
ฉันต้องบายม้าลายกี่ครั้งกันนะมันถึงจะหมดเด็กเนี่ย
ตัวนี้น่าจะหมดแล้วนะพี่ มั้ง มือสอง
วันไดกูอีกแล้ว
ขอ ขอฟอนทิกเกอร์
เออ
ยี่สิบแปดสองได้
ส่งได้นั่นแหละ
ชี้
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้ย เจอแต่คนโม้ใส่ ตั้งแต่ได้
โอ้ย
บี ที แปด มา
โอ้ย
ฉันควรทำยังไง
โม้ใส่กูกันไม่หยุดเลย
ฉัน ฉันอยากเลิกเล่น
โอ้ยออแวนด้วย
ออแวน
ฉันอยากเลิกเล่น
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
เอ้
พี่เสียดาย
ย เอ้ย
มันจะโม้ใส่กูทุกคนไม่ได้อีอะไรกัน
เอ้ย อย่าเพิ่งเลิกทำช่องไปเพราะไม่เจอคิบ่อยไม่เอานะ
เชี่ยโม้ใส่กูไม่หยุดเลย
สิบสาม Vanguard
สิบสาม
ละหมาดใจ
ทรมาน ยี่สิบสาม
นี่ซีลคอนไหมหรือบวกหมื่น มันบวกเทิร์นเทิร์นเทิร์นอื่นได้ไหมอ่ะ
คอนคอนถ้ามีการ์ดรวมกันสองใบไม่มันมีแค่ใบเดียว
อ่า สิบเจ็ด ตีมันก่อนเลย
ไม่ให้
อ้าวไม่ให้ สิบเจ็ดตีมันต่อเลย
ไม่ให้
มันต้องได้แหละ สิบเก้าตีมันต่อเลย
ไม่ให้อ่ะ
อุ้ย ผ่านครับผ่านครับ
สินค้าจีนนี่ทนทุกอัน
มือเท่าไหร่
อ่ามือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จริงๆ
หก
บวกใบเท่านั้น
โดโอ้ย ไร
อีโดกา
วีโดก้า เอ่อฟอร์ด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 แม่ง
ฟอดฟอดฟอดแม่ง
เทคเมื่อลงสนาม เคาน์เตอร์บาร์ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งแม่งวีโดก้า delete
น้ำดวงหน้าทิม
แล้วก็ปึ๊บ
วะ
เอ่อเข้าสู่โซ่ หงายแดมไปมาแล้วกูไม่ชอบมึง
หมดเด็กแล้วมั้ง
บายทิ้ง อันนี้บวกหมื่น ตี ยี่สิบสาม
ไม่ ไม่กัน
ทวินได้ เฮ้ย
เฮ้ย
ขี้ขี้แวนพาว
ชี้
นี่
อิซาเบล อิซาเบล
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มีความหวัง
ตายช็อต
อิซาเบล
สามหมื่นฮิตเทค
อืมสามสิบห้าไม่ฮิต
สามหมื่น Vanguard
ปล่อย
ใช่ไหมไว้
ดอ
เฮ้ยแม่งดอย
ตัวไรมี
จบจบจบ
สแตน
ฉันละชอบจริงๆเด็กโม้อย่างเธอเนี่ย
ดอ ไม่มีหายแล้ว
จัดทำซีรีส์สักซีรีส์หนึ่งไหมบลันปะทะทุกแคลน
แลบแลบด็อตเตอร์คาร์บัสหนึ่งโมหนึ่งขอได้
ให้คุณหายอยากไปเลย
เฮ้ย กูลืมทำเทค
อ่าเรียบร้อย
อ่า
ช่างมันไปใหม่ ลืมทำเทควันนี้นะจ๊ะ เมื่ออีกฝ่ายโดน delete call ลงสนาม
เรียบร้อยเหมือนโอเวอร์ลอดผมเลย
คอเซซิล
กูแค่ลืมเทคในดอกแต่มึงลืมเทคตัวตี
สวัสดหนึ่ง โม่หนึ่งโซชาร์จคืน
ผมผมก็สำนึกผิดโดยการมอบ
บวกห้าพัน
trigger ทั้งหมดให้กับโอเวอร์ลอดเนี่ย
แปดพัน Vanguard ลุ้นลุ้นทิก
วัดหนึ่งได้เข้า
วัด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 
ฮิว
โอ้ย โอ้ย
คลีไปดิอีกใบหนึ่ง
หมดเลยมั้งไม่มีครับ
โอ้ยแดมเช็ค
เฮ้ย เฮ้ยคุณคุณโดนร่างอวตารแก้ผ้าตีอย่างเงี้ย
โอ้ย เครียด
คุณโดนร่างอวตารของน้องเกตเราตีอย่างนั้นนะ
หมื่นเจ็ด Vanguard ระบ้านหนึ่งเจอ trigger ดีทายก่อนเลย
เออ
บวกห้าพันได้สามใบ
แดมเช็คฮิวฮิวได้
เอ้า
เอ้ย
โอ้ย
สักพักหนึ่งเกตบอกอ๋อไม่โจมตีแล้วครับเก็บ
เดี๋ยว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 
นี่ให้หมื่นลิมิตยืนเท่าไหร่ครับ
ยืนยี่สิบสาม
อืมยี่สิบสองตี
อ่าเกียรี่คุง
แหมตีไม่ใช่เข้า
กี่แดมแล้วเนี่ย
สีแดงครับสีแดง
สี่แดม
อันนี้สิบหกยี่สิบหก Vanguard
ยี่สิบแปดได้ยี่สิบสามเนี่ยเหรอ
อืม
อีกสัก
ได
โอ้ยตัวเล่นกู
้ อันนี้ไม่เข้าผ่านเลยครับ
สแตนแอนดรอโอ้โห อย่างคมเลยสัตว์เอ้ย
พี่ปลด
คอ
ปลด delete
เกียรี่ยี่สิบสาม Vanguard
อืม พี จี อะ
โอ้โหยังสัตว์คือทวินไดโอ้โห
ทิ้งฮิว อืม
คมเข้มเข้มสิบแปด
สิบเก้าไม่ให้
จบ
ไม่ไหวแล้วงั้นเหรอ
สแตนแอนดรอ
ผมอยากให้คุณดูการได้เช็คอันสุดอลังการผมก่อน
น้อยมาก
แม่งได้เช็คได้ <laughs> สารเลวมาก
ลองหาคอนเทนต์เล่น Vanguard กลางถนน
ยี่สิบ Vanguard สกิลสวัสดหนึ่งโม่ห้ามพิทักษ์
แล้ว แล้วพอไฟเขียวใช่ไหมก็ค่อยเก็บแล้วพอไฟแดงก็ไปนั่งใหม่
ยี่สิบแปด
เดี๋ยว
อืมได้เยอะ
เบลเพาอิซาเบล
อ่า
เดี๋ยวมา
เล่นม้าเลย
หมื่นเจ็ด Vanguard สวัสดหนึ่งโม่เดจู
หมื่นแปด
หมื่นหก Vanguard
ตกทิกกันง่ายขึ้น
ตกติดกัน
ขอละไฟนอลฮิวโอเค
เอ้ย สิบสี่เลยก่อน
เออ
ผ่านครับผ่านครับ
แล้วคุณจะหาว่าผมโม้คนเดียวไม่ได้นะ
Stand and draw Ride เกรโด counter blast and soul blast delete บาย
บายเสือ
ไม่จบตานี้ก็ไม่จบตาไหนก็ไม่รู้แล้ว
ต่อย
เดี๋ยวได้ฟอร์สด้วย มือเท่าไหร่นะ
มือ เจ็ดใบครับ
เจ็ด
ไม่เขียนครับ
ยัดแวนไปเลย
ปักอิง
ไม่มีอะไรจะเสียละ สามหมื่นสามสองขี
ยี่สิบ สามสิบ สามห้า สี่ห้าสองได้
ยี่สิบ สามสิบโอ้โหกาสุดใจใช่ไหม
สี่ห้า สองเคีย
สามสิบ สี่สิบ ทวินได้ สัทธาเอ้ยเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้เออเออเออ
เออเออเออ
ไม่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 
เอออืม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 
เออเออ
ไม่ไม่ไม่มันลงมานี่แล้วมัน
อืมอืม อ๋ออืม
อ๋
แป๊บนึง
อืมอืมอืม
อ
โอ้ย trigger
คุณไม่เชื่อมั่นในเด็กไง
หมื่นห้า van
ตกที่กันง่ายขึ้น
หมื่นห้าบวกแปดพัน
เราชอบจริงๆตกที่กัน
ยี่สิบสาม van
ตกที่กันง่ายขึ้น
เฮ้ย
บอกได้สัตว์
เฮ้ย ไม่เหลือรายการแล้วเหรอ
สามทั้งนั้น
อุ้ย ก็จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับ ดีลีทเตอร์ ของใหม่กับ
คริเนเติม
เกรดเนที่เติม My Turn
My turn
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ของผมจะมาบ้าง My Turn เนี่ยผมอยากรู้จังเลย
เออ มันคงไม่มาแล้วมาแล้วเมตาเสียสมดุล
เฮ้ย
มาแล้ว
Sanctuary Guard เมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกัน
มามาแล้วเดี๋ยวไอ้พวกแคนไทยมันหลงหลงหลงลืมลืมทำอะไรไม่ถูก
อ่า
ในวันนี้ก็จบไปแล้วนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ นี่ก็คือช่องเก่าที่มาจากสักช่องหนึ่งไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
ทางทาง
<laughs> ไว้เจอกันใหม่จ้า
บุยบุย
เอ้ย